การแสดงความสามารถพิเศษจากผู้เข้าประกวด Smart Teen Boy และ Smart Teen Girl หมายเลข 3 นางสาวอรยา อิ่มเจริญ น้องเกรซ จากมหาวิทยาลัย Superstar College of Asia มาแสดงความสามารถพิเศษในชื่อชุด Dance ประยุกต์ โปรดติดตามชมและเชียร์การแสดงความสามารถพิเศษของ Smart Teen Boy และ Smart Teen Girl คนต่อไปได้ที่นี่ทุกวันค่ะ